มาทาน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ซียาเราะห์นะครับรอบมัสยิดนบวีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงที่กุโบบากียะนี่ก่อนนะครับแล้วก็จะเดินไปด้านหน้าโน้นนะครับไปที่กอมามะแล้วก็จะจบที่ สกิฟาบะนีซาอิดะนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นกุโบบากียะนะครับกุโบบากียะเนี่ยเป็นกุโบที่สร้างตั้งแต่สมัยก็คือว่ามีมาตั้งแต่สมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะว่าตอนที่นบีสร้างมัสยิดนะครับมัสยิด ตอนที่สมัยนบีนะครับก็คือว่าตรงแค่ที่บริเวณเราดอนะซึ่งเดี๋ยวทางบริษัทได้จองการเข้าเราดอแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงไปนะครับจะมีอะไรบ้างชี้ไหมนะครับตอนนั้นน่ะก็คือว่าเป็นเดิมๆของมัสยิดที่นบีสร้างในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วก็มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะจากชาวอันซอรเนี่ยนะครับได้เสียชีวิตลงนะครับชื่อท่าน อัสซัดบินซูรอเราะห์นะครับอ่าแล้วก็ท่านนบีก็เลยให้มาฝังที่บักเกียะตรงนี้นะครับอ่านั่นคือเป็นคนแรกนะครับที่ฝังตรงนี้แล้วก็ จากชาวอันซอรสำหรับจากชาวมุฮาญิรีนเนี่ยนะครับชื่อว่าท่านอุสมานบินมัสอูดนะครับที่ฝังตรงนี้นะครับแล้วก็กูโบบาเกียะเนี่ยก็เป็นกูโบที่ฝังบรรดาซอฮาบะห์ นะครับบรรดาภรรยาภรรยาท่านนบีบรรดาลูกๆท่านบรรดาลูกท่านนบีด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับซอฮาบะห์ที่ฝังที่นี่นะครับนับหมื่นท่าน นะอ่าแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้อุสตาซยาเซตนะครับเดี๋ยวนำอ่านดุอานะครับอ่าให้แก่อ่าผู้ที่ถูกฝังอยู่ในกุโบบากียะนะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر، اللهم اغفر لميتنا وحينا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
ตรงนี้นะครับเมืองมะดีนะห์เดี๋ยวคือคือพอจะเข้าไปในนั้นนะก็คือว่าเราจะพูดรบกวนกลุ่มใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวมาพูดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเมืองมะดีนะห์เนี่ยเดิมๆนะครับมีชื่อว่ายัตริบนะครับอ่ายัตริบเนี่ยก็คือว่าเป็นชื่อหนึ่งนะของลูกหลานของท่านนบีนุฮ์ ที่มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่คือเป็นกลุ่มแรกนะครับอ่าลูกหลานท่านนบีนุฮ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ย พวกชาวยิว นะชาวยิวเนี่ยอ่าพวกยะฮูดีเนี่ยนะครับอ่าก็คือเป็นกลุ่มที่สองที่มาตั้งรกรากที่นี่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยอ่าถูกอ่าตอนแรกๆเนี่ยเขาอยู่แถวนั้นแหละแถวอ่าปาเลสไตน์นะแล้วก็ทีนี้เนี่ยโดนโดนเข่นฆ่านะครับ
อืม
จากกษัตริย์นะครับกษัตริย์เมืองบาบิโลนนะครับก็เลยอพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะกลุ่มใหญ่ๆที่อพยพมาเนี่ยคือบานีบานีคอยนุกอนะครับแล้วก็บานูนาบิรนะครับนี่คือเป็นชื่อของกลุ่มชาวยิวนะที่มาอยู่ที่นี่นะครับตั้งแต่ก่อนคริสตกาลนะครับอ่าแล้วก็กลุ่มที่สามหลักๆก็คือที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือว่าเป็นกลุ่มชาวอ่า ของเอาส์แล้วก็คอสรอตนะครับอ่าซึ่งเดิมๆเขาเนี่ยคือมาจากเยเมนนะอ่าแล้วก็กลุ่มเอาส์แล้วก็คอสรอตเนี่ย ต่อมาเนี่ยก็คือว่าศรัทธาต่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอ่าแล้วก็ได้เชื้อเชิญท่านนบีเนี่ยให้มาอยู่ที่เมืองมาดีนะห์นะครับและเนี่ยกลุ่มเนี้ยก็เลยอ่ามีชื่อว่าชาวอันซอรนะครับอันซอรนี่คือเป็นผู้ที่ช่วยเหลือนะอ่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอ่านั่นแหละก็คือว่าหลักๆคือสามกลุ่มนะครับอ่าคนที่ว่าอพยพมาอยู่ที่นี่แล้วก็ชาวยิวเนี่ยนะครับคือก็เป็นอาลุลกิตาบใช่ไหมคนที่รู้คัมภีร์อ่าเขาศึกษาคัมภีร์แล้วเขาก็เห็นลักษณะของเมืองมาดีนะห์นะครับแล้วก็ตรงตามที่คัมภีร์ระบุว่าจะมีนบีท่านสุดท้ายเนี่ยปรากฏณที่นี่อ่าบางกลุ่มเนี่ยเขาก็เลยมารอนบีท่านสุดท้ายนะครับอ่าเขาเนี่ยก็หวังให้ลูกหลานของเขาที่เป็นชาวยิวเนี่ย
อืม
คือเป็นนบีอ่าแต่ปรากฏว่านบีเนี่ยมาจากชาวอาหรับไม่ใช่จากยิวอ่าพอมาจากชาวอาหรับปุ๊บ
อืม อืม อืม
พวกนี้คือปฏิเสธ อ่าแล้วก็ตั้งตัวเป็นศัตรูท่านนบีนะครับแต่ก่อนเนี่ยมียิวเยอะแต่พวกนี้เนี่ยนะครับบางกลุ่มเนี่ยทรยศหักหลังท่านนบีอ่าบางกลุ่มเนี่ยจะฆ่าท่านนบีบางกลุ่มเนี่ยคือไปรวมศัตรูท่านนบีสุดท้ายเนี่ยพวกยิวเนี่ยโดนขับไล่จากมะดีนะห์เนี่ยหมดเลยนะครับอ่านี่คือสันดานของยิวตั้งแต่สมัยโน้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเข่นฆ่าพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์นะครับเราอยู่ที่นี่นะอ่าก็ขอดุอานะครับอ่าให้อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยคุ้มครองนะครับพี่น้องปาเลสไตน์พี่น้องกาซานะครับอยู่ที่นี่อยู่ที่อ่า
อืม อืม
อ่ามักกะห์นะครับอ่าดุอาที่มุสตะญาบนะครับก็ให้เราเนี่ยอย่าลืมนะครับอ่าพี่น้องของเราที่ฟิลิสตินนะครับอินชาอัลเลาะห์นะครับเดี๋ยวเราก็จะ เดินไปนะครับของนี้นะครับที่กูโบที่โดมสีเขียว โดมสีเขียวตอนนั้นเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยคือเป็นที่ฝังศพท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
สนุก
อ่าคือนบีเนี่ยนะครับเสียชีวิตตรงไหนเนี่ยคือฝังที่นั่น นะครับคือท่านเนี่ยเสียชีวิตในบ้านของท่านหญิงไอชะห์นะครับตอนนี้คือเป็นบ้านของท่านหญิงไอชะห์นะครับอ่าแล้วก็อ่าเมื่อท่านนบีเสียชีวิตตอนนั้นนะครับก็คือว่าขุดหลุมฝังศพตรงที่บ้านของหญิงไอชะห์นะครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอท่านอบูบักรเสียชีวิตนะครับอ่าก็ฝังใกล้ท่านนบีแล้วก็พอท่านอุมัรเนี่ยนะครับเสียชีวิตนะครับก็คือมาขออนุญาตท่านหญิงไอชะห์นะครับอ่าว่าจะขอขอฝังศพใกล้กับท่านนบีแล้วก็ท่านอบูบักรนะครับอ่า
อืม
คือตามจริงเนี่ยท่านหญิงไอชะเนี่ยอยากจะฝังตรงนั้นเองนะครับอ่าแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าอ่าให้ท่านอุมัรนะครับอ่าก็เลยท่านอุมัรเนี่ยก็คือฝังณที่ตรงนั้นนะครับแล้วท่านหญิงไอชะเนี่ยก็ฝังที่บักีนะครับก็ชาลอนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะครับเดี๋ยวผู้หญิงก็อาจจะ มุสลิมะก็อาจจะให้สลามท่านนบีตรงที่โดมสีเขียวเพราะว่ามุสลิมะนี่คือเข้าไปทางประตูบาบุสลามไม่ได้นะครับถ้ามุสลิมีเนี่ยจะเข้าไปทางบาบุสลามตรงนั้นแล้วก็เดินผ่านนะครับอ่าประตูที่ที่กูโบท่านนบีตรงนั้นนะครับก็ชาลอนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากรู้ว่าที่ที่อาลีซุฟะห์นั่งตรงไหน
อะไรนะครับ
อาลีซุฟะห์ นั่งตรงไหน
อ่านั่นเนี่ยก็คือ
อ่าผมอยากรู้ว่าที่ที่
จะเป็นรอบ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 ของมัสยิดนะรอบรอบของมัสยิดก็คือมัสยิดเดิมๆเนี่ยคือบริเวณที่เป็นเราดอ
ไหน
อ่าเราดอนี่คือใกล้กับหลุมฝังศพท่านนบี
อ๋อ
นะ
เดี๋ยวไม่ไม่ อย่าให้ใช่บอกด้วยบอกบอกด้วยเพราะ
อ่า
อ่าเราจะบอกเดี๋ยวบอกอ่าผ่านตรงไหนเราบอก
ได้ได้ได้
เราจะพาเข้าเราดอด้วย
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ อ่าถ้าเข้าเราดอ
นั่นแหละ
โอเคครับอัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวเราจะ
โอเค
นั่งตรงไหน
เดินไป
อ่าโอเคโอเค
อ่านี่ฝั่งนี้เลยนะครับ
สถานที่ต่อไป
ครับบิสมิลลาห์
ใช่ครับ รอบรอบเดิมมันรอบรอบเดิมรอบมัสยิดมันก็ ขนาดนั้นเอง เดี๋ยวนี้งอยจะขยับก็ในรอบรอบมัสยิดที่เราเข้าไปมันคืออยู่ในส่วนนั้นหมดเลย
ก็อบูฮุรอยเราะห์ อบูฮุรอยเราะห์
อาลีซุฟะห์เยอะอะไรเป็นเป็นพันคน
อ่าอบูฮุรอยเราะห์ อ่าอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์
มาโบเรโรก็อาลีซุฟะห์
นั่นเนี่ยต้องถามว่าอบูฮุรอยเราะห์นั่นลง
พอมา situสัญญาณ putus.
อันนั้นแหละ นั่นแหละอยาก
โอเค
อบูฮุรอยเราะห์
เพราะว่ามันเป็นที่ที่พระองค์สจับด้วย
Oh, tempat Difak Madani.
ผมก็อยากจะรู้จัก
เดี๋ยวคลื่นแย่งแย่งคลื่นหน่อย
ยศถามว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า
นั่นแหละ
อบูฮุรอยเราะห์ แกนั่งตรงไหน แต่ว่าเก้าอี้หลายตัวนะไปนั่งเหมือนเดิม เก้าอี้แบบคืนนั่งเกือบทุกตัว เป็นเพราะ
ใช่เดินบนฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนี้
ไปโน่นแล้วก็ไปวอมานะครับแล้วก็จบที่สกิปะ
แล้วก็มาให้สลามท่านนบี
ย่า
สุดท้าย
ผู้หญิงก็ให้สลามตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่า
Tak kita bawa mari nak dakwah lah dah. Daerah
กูฉัน
อยู่ในบักอย่าง
เจออยู่บัสเนี่ยลงเข้าไปด้านหน้า
เข้าได้
เข้าได้เข้าได้
หลังละหมาดเข้าได้ตลอด
อ๋อคือนี่นี่
อ่าเดินเดิน
ใช่ใช่เข้าทางนี้
เข้าในนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วแล้วไปถึงกูโบไหมกูโบ
เข้าเข้าถึงกโบแล้วก็เขาจะให้ออกข้างๆครับ
Ah, nasi ame. อ่าผู้ติดตามเขาไงผู้ติดตามเขาไง ผู้ติดตามเขาไง
ห้องน้ำนี่
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ
Mereka saudara.
โอ้โน่นห้องน้ำหญิงตรงนั้นเนี่ย
ในเกมมันก็ลุกโล ลุก โอเค เพื่อนมัด ซึ่ง ใน พาสปอร์ตกับ วีซ่าซื้อ เดียวถึงว่า กับวีซ่า อันนั้น มาสิบล้านไม่รู้สิบล้าน
อ่าใช่โดมเขียวใช่
เมื่อไหร่ ตกไหนไม่ตกเลยโอเค ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ แกไปเข้าห้องน้ำ คนเก่งคนเก่ง
นี่เป็นบรรยากาศของมัสยิดนบวีช่วงเช้านะครับ
มีทั้งหมดสองร้อยห้า
ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่ง บรรยากาศก็ อากาศยังดีครับยังไม่ได้ร้อนมาก กำลังดีครับผู้คนก็ มาเซียเราะห์กันครับ ทักทายเขามาได้ครับ อ่าอายะอุมีอุมีคนไหนก็อยากให้ถ่ายใครก็คอมเมนต์มาได้ ใช่ไหมจ๊ะ
ครับอัลฮัมดุลิลละ
อ่า
นะครับเราที่เรามาจัดเรามาเยี่ยมชมนะครับก็อัลลอฮฺตะอาลาทรงเลือกพี่น้องของเราหลายๆเชื้อชาติมารวมตัวกันในการหนึ่งนะครับสร้างความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้กะลิมะห์ของอัลลอฮฺตะอาลาได้สูงส่งนะครับ กะลิมะห์เตาฮีดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นนอกจากอัลลอฮฺ การสั่งใช้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกะลยะกีนทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนวาระสุดท้ายในชีวิตของเราในเมื่อเราปฏิญาณตนแล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย
อืม
ขอให้เรานั้นพยายามยึดมั่นในหลักการปฏิบัติในคำสั่งใช้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เรา ท่านมีซอฮาบะห์เรื่องราวในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่ามีผู้ชายคนซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ยารอซูลุลลอฮ์ถ้าฉันได้ยืนละหมาดห้าเวลา صلاة المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام أدخل الجنة ซอฮาบะห์มาถามท่านนบีว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ครับ ถ้าฉันเนี่ยยืนละหมาดห้าเวลานะครับในเวลาที่ถูกกำหนดแล้วเนี่ยแล้วก็ฉันถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับทั้งเดือนมาชาอัลลอฮ์เป็นฟัรดูรุกลอิสลามรุกลรุกลที่สองแล้วก็รุกลที่สามเนี่ย แล้วก็ฉันนั้นได้ละทิ้งสิ่งที่ถูกห้ามไว้ว่าอัฮลัลตุลฮะลาละสิ่งที่ฮะลาลก็ อนุมัติสิ่งฮะลาลฉันปฏิบัติสิ่งที่ฮะลาลไม่ไม่ปะปนสิ่งที่ฮารอมแล้วก็ฉันละทิ้งสิ่งที่ฮารอมเนี่ยฉันสามารถเข้าสวรรค์ได้ไหม ถามนบี ท่านนบีก็ได้ตอบว่านาอาม
ใช่คุณจะได้ข้อสรรเสริญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่ประเสริฐอย่างที่สุดสำหรับเรามาชาอัลลอฮฺ ปฏิบัติในสิ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺตะอาลาที่อยู่ในกรอบที่ศาสนาได้กำหนดไว้แล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บรรจุเราในสรรเสริญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็นี้เดี๋ยวเราก็จะ เดินเดินรอบๆบริเวณมัสยิดนี้นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาแล้วก็มาเยี่ยม
เสร็จต่อต้นแล้วเอารถใหม่คันหนึ่ง
ที่ ผู้คน
โอเค เป็นบรรยากาศครับ เช้าเช้า
เรียบร้อยเลยยังเต็มอะไรบ้าง สุดๆเลย
อ่า ผมขออนุญาตลงไลฟ์เช็คไมค์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาต่อใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์ ฝากติดตามด้วยนะครับ